เฮ้ยไม่เอามันนี่สักอ่ะ โอ้ยมันนี่สัก
นับตังค์มันเน่าแล้วพี่ซักไปแม่
ไม่เอา
เอาใส่เครื่องซักผ้าให้ใส่น้ำยาปรับผ้านุ่มหอมๆไปแล้ว
อืม ก็หนูไม่อยากไอ้ แม่หนู นี่
มาเร็วไปเอาไปซัก
หนูสินอนไม่หลับ
ทำไมจะนอนไม่หลับล่ะลูก
โอ้ย เดี๋ยวแต่หนู
ไปซักจะร้องไห้ทำไมน่ะ
มากอกซับมาเลยเนี่ย เอาถ่ายคลิป
ผ้าห่มเน่านี่ถ่ายคลิปเลยนี่เอาลงเอาลง
ถ่ายคลิปเอาเลย เอาลงไปให้ฝรั่ง
เอาลงเอาลงแม่ซักให้โอ้ย
แม่เอาลงไปให้ฝรั่งเบิ่งเดี๋ยว ลงไปให้พ่อเบิ่งเดี๋ยวแม่
หอมไหม
หอม
จะนอนหลับไหม
นอนไม่หลับ
<laughs> ดมใหม่สิ
จะนอนหลับ
ค่ะ ไหน ตรงไหนตรงนั้นเหรอเสียดายมุมนั้นเหรอ ที่ไม่ยอมไม่ซัก
จัง
ไหนดูมันเป็นแบบไหนอ่ะ
ขาวสะอาด
<laughs> เอาไปทำอะไรเนี่ยมุมนี้นี่ฮะ
ฮะ
มุมนี้เอาไปทำอะไรอ่ะ
เอาไว้เป็นแย่จมูกให้มีน้ำมูกแล้วก็ให้มันกินนุ่ม
โอ้ยลูก
หนูมักเอาตัวนี้ไปแย่ขี้มูกแล้วมันจะแห้งกลายเป็น
หอมไหมหอมไหมซักแล้วหอมไหม
หอม อี
บ๊ายบายจิ๊
เมื่อตอนมาถึงบริเวณวัดบ้านไร่ตำบลสุขพิมาน จนในที่สุดเมื่อเสือทองยอมปล่อยตัวประกันและมอบตัวต่อหลวงพ่อคูณ